อุ้ยอย่างนี้ใช่ไหมครับไต นี่ครับ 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 ตะเพียนหางแดง นำไหม นี่ครับ ตัวสวยครับ ตะเพียนหางแดงเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลครับนี่ครับ ไปครับ ทุกท่าน ลุย พร้อมออกหมาย นี่ครับ ไตบอก ออกเรือประมาณ 1 กิโลครับไปยังหมายที่เราจะตกปลานะครับ ตอนนี้ก็มาด้วยกัน5 คนครับ เขื่อนสิรินธรครับเขื่อนสิรินธร โอเคครับ เดินทางมาถึงแพเรียบร้อยครับ นี่ครับ แพตกปลา เขื่อนสิรินธรครับ
จะได้มาแต่
ไปครับขนของ ขึ้นแพครับ
ไปคอยเกือบไปด้วย กระเป๋าเปียก นะหนูอยู่ ต้องฟ้าปูละ
โอเคครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับพี่ๆน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องดอยเจ็ดครึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีก หนึ่ง EP ที่มายัง เขื่อนนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นเขื่อนสิรินธรนะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ อยู่บนแพแล้วก็ ถือว่าลมไม่แรงเดี๋ยววันนี้เราจะมา ใช้เหยื่อทั้งตกปลากายแล้วก็ตกลำครับผม ไปครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่า EP นี้นะครับจะมีผลงานให้พี่ๆน้าๆนะครับ ได้สนุกได้มันแล้วก็เพลิดเพลินกับการตกปลาของช่องดอยเจ็ดครึ่งมากน้อยขนาดไหนนะครับไปครับลุยกันเลยนี่ครับพี่ๆน้าๆ เดี๋ยวมารับชมครับดู ไต่ครับสาธิตให้ดู การตก ปลาที่ข้างแพครับผมเขื่อนสิรินธร ดูว่า จะมีปลาอะไรเข้ามากินก่อนครับ ไปครับติดตามรับชม ใช่ครับ
โอ้ไกลขนาดนั้นเลย
อ๋อผมอยู่เลยครับผม เดี๋ยวประกอบชุด ตกปลากายต่อครับ ใช้ลูกปลาตะเพียนครับผม ไปรับชม
ใส่ตัวไหนนี่ครับ
นี่ครับ สำหรับ ชุดหน้าครับที่ใช้ตกปลากายนะครับ นี่ นี่ครับ วันที่2ครับ ของการมาตกปลาที่เขื่อนสิรินธรครับ นี่ ให้ชมบรรยากาศครับให้ชมบรรยากาศ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ได้ปลากระมังมา3ตัวตัวไซส์ประมาณฝ่ามือเลย นี่ครับหมายสวยๆครับ นี่ แพที่ผมมานะครับ ก็เป็นแพจงรักครับผม นี่ แพจงรักเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับมากัน 4-5 คน ไหนดูปลาหน่อยดูปลา นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ
ไปเลยครับไปเรื่อย
ปลากระมังปลากระมัง รอบนี้กรอบเหลือง ไม่ใช่ปลานะข้าว
น้ำมันไปเสีย
นี่ครับ ตอนนี้ไต่ก็ พาไปตกปลาครับ นั่งเรือออกไปตกอีกแพหนึ่งครับผม ไป เดี๋ยวไปรับชมครับ นี่ครับโอ้โหปลาตะเพียนหางแดงครับ ตัวใหญ่มากโอ้โห
เฮ้ย 3 ตัว
สวยสวยเลยพี่สวัสดีครับ
ตัวสามตัว
เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ
อีกาปลากานั้นหลุดไปเลยหากินนะไอ้กาดำ ทางนี้กูยังไม่ได้ฮะได้อยู่
ตัวใหญ่ไหม
กิโล
มันติด
ไม่รู้ตัวโลมั้ง
อ๋อเป็นอาหารเม็ด
ผสมวิตามินแล้วก็ นี่ครับมันจะนิ่มๆแบบนี้ครับ
ให้ผมจับ
แล้ว ก็เกี่ยว เม็ดหนึ่ง 2 เม็ด
อ๋อมันนิ่ม อ๋อเกี่ยวได้เลย
ครับเกี่ยวได้เลยมันจะเหนียว
ครับ อ๋อ ปกติมันต้องแข็งๆนะที่เคยเห็นเนาะมันจะแข็ง
ครับอันนี้สมวิตามิน
ทำเองเหรอครับ
คือ
ทำเอง
ไอ มันจะมีพวก นม
อืม
พวก
มันอันนี้มีปลาพวกปลาป่นมีไหม
มีหมดเลยครับ
อ๋อ
ปลาป่นมีอะไร หลายอย่าง
<laughs>
ผสมกัน
อ๋อ ทำเองเหรอครับไต่หรือว่า
ไม่ครับไอ รับจากบริษัทมาครับ
อ๋อ
ครับ ถ้าเราตกก็จะมีรุ่นนี้ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวไปดู
โอเค นี่ครับ ไต่บอกมีแน่นอนตัวใหญ่ๆไปเดี๋ยวรับชมครับเดี๋ยวรับชม เหยื่อเรามีแล้วครับนี่ครับ นี่ เหยื่อที่ใช้ครับเหยื่อที่ใช้ แล้วก็เกี่ยวกับตัวเบ็ดครับ ไปเดี๋ยวผมตกให้ดู ลุย แพที่สองครับหลุมที่สองครับ
รถติดช้าง
ติดกระชัง
ช้าง
เดี๋ยว นี่ครับ มาอีกหนึ่งหมายครับมาอีกหนึ่งหมาย ไต่พามาครับไต่พามา ไม่รอช้าครับลุยเลยลุยเลย เอาติดกระชังครับ
ว่าไง ขาเหลือ
ปลาอะไรครับเนี่ย
เอียนครับเอียนหางแดง
ตกเพลินๆ อ่า ครับ
ก็ทำให้เหยื่อเราลอย
ลอย
ใช่ ซัดของเราเลย
อุ้ยอย่างนี้ใช่ไหมครับไต่ นี่ครับ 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 ตะเพียนหางแดง นำไหม
นำแล้วครับนำแล้ว
นี่ครับ ตัวสวยครับ ตะเพียนหางแดงเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลครับนี่ครับ แพจงรักครับแพจงรัก โอเค ไปแล้วครับสามแล้วครับสามแล้วครับ ลอยขึ้น พอเราออกปุ๊บเข้ามา
มัน
รู้คนเนาะ
ดูเงาเรา
ครับ
ถ้าตัวไหนมันก็ซัดเลย
ใส่กระสอบกันเลย <laughs> นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ผลงานครับนี่ ตะเพียนหางแดง โอ้โห โอเค เพียนหางแดง นี่ครับ ไต่ได้มาแล้วครับโอ้ยแผลแรกแผลแรก ตัวแรกของแพครับ <laughs> โอ้ย ตีเสมอ โอ้ตัวสวย โอเคครับ พี่ๆนะตอนนี้ก็ แดดแรง เดี๋ยวต้องกลับแพก่อนแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับมาตกปลา ไอ้บน กระชังที่เลี้ยงปลานิลนะครับ พอเขาให้อาหารเราก็ตก ถือว่าโอเคครับปลากินดีมากเลยของผมมีตัวใหญ่ เมื่อกี้ไต่บอกน่าจะเป็น ปลาตะเพียนตัวใหญ่บิ๊กๆเลยครับกดคันแล้วผมงัดไม่ขึ้นปลาหลุดไปก่อนเพราะผมใช้เบ็ดเล็กเนาะโอ้เสียดายแต่ก็ถือว่าโอเคครับ สนุกสนุก นู่นครับทีมงานครับทีมงานครับ ไม่รู้บนแพเป็นไงบ้างไม่รู้ครับนู่นครับแพที่ผมนอนเมื่อคืนครับ แพจงรักครับ นี่ครับแพจงรัก เขื่อนสิรินธร นี่แพนอนเมื่อคืนครับ นี่ครับ นี่ ผมไปดู ตัวปลาครับ กับขวดน้ำ
ไปใช้นะเพื่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวไปก่อน
เพียน
ใส่ขยะก็ได้
หางแดงครับนี่ครับโอ้สวยๆดู โอ้ ฝ่ามือครับ ตัวสวยตัวสวย โอเค นี่ครับ ผลงานบนแพครับ
สร้อยนกเขา
อุ้ ยสร้อยนกเขา
ตัวเท่าแขน
โอ้แต่ตัวโตครับนี่ครับ โอ้ไซส์สวยๆนี่ แพตรงกลางครับนี่ครับ ดูนั้นหนาแพข้างๆครับนี่ครับ
ขั้น
สวิงสวิงโอ้ยโอ้ยกดกดกด
โอ้ ผมเป็นโคตรเลย
กดกดกดโอ้โห
โอ้เอ็กซ์ขัน
นี่ครับ ของเรายังไม่ได้เยอะปลาใหญ่เดี๋ยวถ่ายของน้าเขาก่อน <laughs> นี่ครับ มาลุ้นครับ ปลาอะไรครับดูครับ โอ้โห
ทำไมไม่เจองั้นบ้างวะ
แจ๋ว
คนเรารอกดลม
ตะเพียนปะ
ไม่รู้แต่ว่าคัน
ไม่ครับ ตะเพียนไม่กิน
ฮะ
น่าจะเป็น
ยี่สกเหรอ
ไม่ยี่สกก็ตองกาย
ไม่ action มันเบาๆเบาไม่อันมั้ง
น่าจะเป็นตองกายครับ
เอ๊ะก็ตีเหยื่อดำนี่นะ เฮ้ยอะไร
โอ้ย
อะไรอ่ะ
พี่โศก
นวลจันทร์
ฮะ
ไอ้ยี่สกยี่สก
พี่โศกหางแดงแป๊ดเลย
โอ้โห
นวลจันทร์
น้าขอโชว์ปลาหน่อย <laughs> นี่ครับแต่พี่ข้างๆครับ โอ้ย
นวลจันทร์นวลจันทร์
นี่ครับ โอ้โห
โอ้
ดีครับโอ้ผลงานเพลงข้างครับโอเคครับขอบคุณครับนนท์ไต่ตำส้มตำให้กินเลยครับนี่
นวลจันทร์นวลจันทร์
ปลาตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง อร่อยครับอร่อย นี่ครับสปิวสปิว ไหนดูปลา กระมังครับ นี่ ยอด มาครับ กินข้าวกันครับส้มตำ ฝีมือไต่แล้วก็ ย่างเนื้อแล้วก็ปลาปิ้งครับ ตะเพียนหางแดงปิ้งครับ ไปครับกินกัน นี่ครับ ส้มตำ ปลาย่าง นี่ครับปลาปิ้งครับ แต่มันเยอะจริงแต่
เอาหลาบไปปล่อย อัดแดง
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวตกปลาต่อ
มันต้อง เรียนรู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
แต่ละที่อะไรอุปกรณ์ไม่เหมือน
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวต้องเก็บเบ็ดเก็บของก่อน
อาจารย์ผมไม่ได้เอาไปปล่อยไว้นั่น
อาจารย์กิจเจ้าของแพ แล้วก็ไต่ครับ บริการดี อย่างนี้เลยครับ ไปเดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวมารับชมครับว่าผลงานปลาได้เยอะขนาดไหน
น่ะจะเก็บเป็นก็ยังได้ว่า
ไป เดี๋ยวมาชมครับนี่ครับเก็บเบ็ด ปลากินเบ็ดครับปลากระมังเฮ้ยอันนั้นก็กินเหรอ อ้าว ได้อีก นี่ครับ นี่ช่วงเก็บเบ็ด
เออ
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดนี่
ไม่เลย
นี่ครับ ปลากินเรื่อยๆครับ นะสำหรับทริปนี้นะครับ ก็มาตกปลาแพจงรักนะครับ ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ก็มาทริปเป็นมาตก2กะนะครับ ก็เป็นกะกลางคืนแล้วก็กะเช้าของวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3-4 โมงแล้ว ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนี่ครับ ก็เป็นผลงานสำหรับปลารวมครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกปลาตะเพียนแล้วก็เป็นพวกปลากระมังนะครับ แล้วก็เป็นพวกปลาตะเพียนหางแดงครับผม ไปครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับไตนะครับ ที่ทำอาหารแล้วก็บอกสูตรวิธีการตกนะครับไปครับ EP นี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆนาๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับช่องนะครับสวัสดีครับไปครับพี่ๆนาๆตอนนี้ก็ขึ้นเรือเรียบร้อย กลับฝั่งครับ เดินทางกลับฝั่งนี่ครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนนี่ครับโฉมหน้าไตครับ สนใจนะครับสำหรับแพนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้ให้พี่ๆนาๆที่สนใจนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย